อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาไกด์กิจกรรมวันที่หนึ่งกับวันที่สองกันนะ ไป ผมจะเริ่มวันที่หนึ่งกันเลยว่าต้องทำไง อันนี้เขาบอกให้ผ่าน ผ่านการทดสอบ การรับรู้ อันนี้ไม่ยาก สะสมการทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า ชาร์จไฟฟ้านะ สามครั้ง โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปทำว่ามันทำยังไง ชาร์จไฟฟ้าก็ไม่ยากเลยครับ พี่นิวเด็ด อ๋อ เมื่อกี้มันบอกให้ทำปฏิกิริยา สามสิบ ครั้งเนาะ ให้ทุกคนเลือกพี่นิวเลตแล้วก็ยาเอะ แล้วก็ให้เลือกฟิตนะ ไม่ต้อง อ่า พอเราเลือกฟิตแล้วก็เลือกจงหลี่ครับ เพราะว่าจงหลี่มันเป็นธาตุหิน มันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้านะ วิธีเล่นพี่นิวเลตก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยนะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราสามารถไปเก็บอันนี้ได้เพิ่มพลัง ระวังเสาก่อนเลยก็ได้นะ แล้วก็วาง skill แล้วก็ เราจะกางโล่ใช่ไหม ถ้าเราจะกางโล่เรากด E ค้าง หรือกด skill ค้าง แล้วมันจะได้โล่มา โล่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบวิ กด skill E แล้วก็ชาร์จโจมตี อันนี้ถ้าไม่มี skill E มันจะชาร์จโจมตีนานนิดนึงนะ มันไม่ได้ดูดลูกแก้วอะ แล้วก็วางเสาอีกครั้ง
Emerge. Right here. Is that all? Oh, Oz, reveal.
เหมือนเดิมกางโล่ ไป ด่านต่อไป ใครจะไปทางซ้ายทางขวาก่อนก็ได้นะ ไม่มีปัญหา อันนี้เหมือนเดิมกางโล่ก่อนแล้วก็ วางเสาครับ
Right here. Emerge.
วางนกฟิต อ่า เริ่ม ทุกคนจะเห็นปะ ชาร์จไฟฟ้า โอเค ไปด่านต่อไปกัน มาวางเสารอเลยครับ
Right here. Emerge. By royal decree.
วางนกแล้วก็วางเสา อันนี้ทุกคนสามารถกด E แล้วก็ Q มันจะสามารถชาร์จโจมตีรัวๆเลย ดูดู นี่ปะ ไปสุดท้าย เหมือนเดิม วาง เสา
Right here, right now. Odd, reveal the.
วางเสา เราเป็นสายวางเสาแล้วกดอันตีที่นิ้วก่อนก็ได้ แล้วก็กด E ชาร์จโจมตี ผมไม่อยากจะเบี่ยงไปเบี่ยงมากลัวทุกคนเบียนหัวว่ะ ต้องยิงนิ่งๆ
Finally, some target practice.
เพราะเสาหมดแล้วใช่ปะ ก็วางเสาอีก ครั้ง
Emerge, right here. By royal decree.
แล้วก็กด อ่า พอโล่หมดทุกคนสามารถกดวางโล่ก่อนเลยก็ได้ โอเค <laughs> เราทำปฏิกิริยาเกินมาตั้ง สิบเก้า ครั้งนะ สิบเก้า หรือ ยี่สิบเก้า วะ ไปเราไปวันที่สองกันเลย ต่อวันที่สอง เอ่อ พรุ่งนี้วันที่สี่ เอ่อ วันที่สาม แล้วก็วันที่สี่ พรุ่งนี้ผมถึงจะทำให้นะ อีก อีกสองวันผมถึงจะทำให้นะ เพราะว่าต้องให้ปลดล็อกทั้งสองอัน แล้วก็ห้าหกก็เหมือนกันนะ อีกสองวันอีก ไปด่านที่สองกันต่อไป ด่านที่สองมันบอกว่าผ่านการทดสอบ แล้วก็ เอ่อ สะสมการสร้างความเสียหายจากการชาร์จโจมตี มัน มันบอกว่าจากการชาร์จโจมตีนะ โอเค มา ผู้ เอ่อ ขั้นตอนเลือกตัวละครก็เราสามารถเลือกเอาตามที่มันให้มาแล้วก็ได้ แบบนี้นะ มี เอ่อ ตัว ลินนี แล้วก็จงหลี่ แล้วก็เบนเน็ต ชิงหลิง เลือกตัวแบบผมก็ได้เลย เหมือนเดิมเข้ามาแล้วเซตกลางโลกครับ
Nice and spicy.
พยายามชาร์จโจมตีให้ถึง สี่สิบ ครั้ง สอง สอง
Huh? Now disappear!
สาม เอ้ย สาม มันกันอ่ะทุกคน สี่ ห้า
Teamwork is dreamwork!
ผมชาร์จโจมตีห้าครั้งละ เอ้า ไปไหนอ่ะ มีโฮบ้าผม สมชื่อจริงๆ
A round of applause!
ผมชาร์จโจมตีไปห้าแล้วใช่ปะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบครั้งแล้วเนาะ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค สิบสองครั้งละ อีกยี่สิบแปดครั้ง ไปด้านขวากันแล้วกัน เหมือนเดิม
I'm going in!
อ่า
And
อ่ะผมชาร์จโจมตีไปกี่ครั้งแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไม่ใช่ เอ่อ เอาเถอะผมลืมละ เมื่อกี้ผมชาร์จโจมตีไปกี่ครั้งแล้วนะ เดี๋ยว ยี่สิบแปด ผมลืมจริงป่ะคนดู <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมชาร์จโจมตีจนผ่านเลยแล้วกัน
Teamwork is dream!
เปิด ulti เบนเน็ตครับ แล้วก็ยืน ยืนชาร์จตรงวงเบนเน็ตก็ได้ หรือทุกคนจะเปิดถ้าทุกคนจะกด ulti ซิงหลิงเนี่ย ทุกคนต้องเปิดอยู่ ใต้วงเบนเน็ตนะ นะฮะ มันถึงจะได้ buff แล้วก็ชาร์จโจมตีได้เลย ต่อไปอันสุดท้ายแล้ว ต่อมาฮะ ทุกคนสามารถไปเก็บ อ่า อันนี้ได้นะ
Everybody stand back! And voila!
ทุกคนยิงปีกมันครับ ตอนเนี้ย ยิงปีกมัน อ่า พอมันร่วงแบบนี้ก็ยิงฟรีเลยครับ สี่หมื่นนะเมื่อกี้ เห็นปะ สี่หมื่น สี่หมื่น ทุกคนสามารถยิงปีกมันได้เหมือนเดิมนะ ถ้ามันบิน ถ้ายังไม่ตาย รุ่นการ์ดก็ อ่า เราสามารถยิงปีก เอ่อ ยิงไม่ใช่ ยิงลูกตามันนะฮะ นี่ โอเค พอมันร่วงใช่ปะ ยิงฟรีเลยครับ เอาตัวหนึ่งก่อน โล่หมด ถ้ากลัวโดนกระทืบก็ เออ นั่นแหละ ก็กางโล่ซะ โอเค ต้องแม่นนิดนึงนะ <laughs> ถึงจะโดนอะ โอเค โอ้ ผมชาร์จโจมตีไปหกสิบเจ็ดครั้งเลยเหรอ เกินมันนะเนี่ย เขาให้ชาร์จโจมตีแค่สี่สิบครั้งเอง เอาเถอะ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะมีประมาณแค่นี้แหละมั้ง อีกสองวันผมจะลงให้ อีกสองวันข้างหน้า ผมจะลงให้อีก ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะ แล้วก็อีกสองวันอีกแล้วผมจะลงสองตัวนี้ให้ โอเค เป็นทั้งหมดสี่วัน อีกสี่วัน แต่อีกสองวันข้างหน้าผมจะลงให้ โอเค ผมก็ขอตัวลาไปก่อน
Praise.
บาย ลาด้วยฟูรินะสุดความน่ารัก
Ah.
ฟูรินะกางเกงม่วงอะ ถึงวันนั้นของเดือนอะบาย ไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่